สวัสดีครับ ผมชื่อเด่น อยู่กับแม่สองคน แม่ผมเป็นคนร่างกายบ่แข็งแรง บ่สบายดู๋ ทุกเช้าบ่ว่าฟ้าสิยังมืดส่ำใด แม่ก็ลุกก่อนผมตลอด เสียงเตาถ่านดังแผ่วๆ ตอนที่แม่นั่งจี่ข้าวจี่ให้ผม เป็นเสียงแรกที่ปลุกผมทุกมื้อ ผมถามแม่หลายครั้งว่าเมื่อยบ่ แต่แม่ก็ยิ้ม แล้วก็บอกว่าบ่เป็นหยังลูก บางมื้อแม่ไอหนักจนต้องหยุดพัก แต่พอเห็นผมย่างออกมาจากห้อง แม่ก็ยกข้าวจี่ร้อนๆ มาให้ผมตลอด ตอนนั้นผมบ่เข้าใจหรอกว่าข้าวจี่ชิ้นเดียว เป็นหยังคือต้องพยายามเฮ็ดขนาดนั้น
เด่น เด่น
เอ้ย
ไปเล่นนำเฮาอยู่บ่
ไป
ไปหม่องใดล่ะ
แล้วแต่โตโลด
เด่น
ว่า
เฮาได้ยินข่าวว่าแม่โตน่ะเป็นผีข้าวจี่ติ
โตคือเว้าจั่งซั้น
ยามมื้อคืนเฮาเห็นแม่โตถือข้าวจี่ย่างอยู่ในเฮือน ย่างไปย่างมาอยู่ แม่โตน่ะเป็นผีข้าวจี่ติ
บ่แล้ว
อย่า อย่า
บ่เป็นหยังดอกเด้อ
มันก็เว้าหลายไปจั่งซั้นละ
เฮ้ยสู มื้อคืนน่ะเฮาว่าแม่เฮาแปลก
ๆ หรือว่าแม่โตอาจสิเป็นคือซุมนั้นเว้า
ถ้าจั่งซั้นเฮามาพิสูจน์กันดีกว่า ว่าแม่โตเป็นผีอีหลีอยู่บ่
เฮ้ยสู เบาแน่ เดี๋ยวแม่เฮาได้ยิน
เห็นบ่ ผีแท้ๆ
ตอนแรกผมก็รู้สึกย้านแม่ ญ้อนคำหมู่บอก แต่ตอนที่เห็นแม่ล้มลง ผมก็รู้สึกได้เลยว่า แม่นั้นป่วยหนัก บ่สบาย ตอนที่แม่กวาดห้องในห้องมืดมืด ญ้อนตาเลามองบ่เห็น ตอนที่แม่ถือข้าวจี่ย่างอ้อมบ้าน ก็ญ้อนว่ามองหาผม ตาเลาบ่ค่อยดี ก็เลยย่างหาไปทั่ว สุดท้ายแล้ว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผม มันบ่แม่นผี แต่มันคือคนที่รักผมที่สุด จนยอมเจ็บ ยอมเมื่อย ยอมฝืนทุกอย่าง แม่บ่ได้เปลี่ยนไป แต่ผมต่างหากที่มัวแต่ย้าน จนบ่เห็นความรักของแม่ และตอนนั้นเอง ผมเพิ่งรู้ว่า ความรักมันบ่ได้น่ากลัวเลย มันอุ่น มันหอม เหมือนข้าวจี่ของแม่มาตลอด ผมบ่รู้ดอกว่าความรักหน้าตาเป็นแบบใด แต่ผมรู้ว่ามันหอม เหมือนข้าวจี่ของแม่ กินให้แซ่บเด้อแม่ ถ้าความรักมีรูปร่าง มันก็คงเป็นให้ข้าวจี่ไหม้ไหม้นิดนิดแบบนี้ ที่แม่เฮ็ดให้ผมทุกมื้อ แม้วันสุดท้ายของแม่ กินให้แซ่บเด้อแม่ คิดฮอดหลาย คนทางพู้น